แล้วพี่เป็นเฮียอะไรหนูยืนแล้วมันผิดตรงไหน
ก็มาไม่เห็นหน้าไง
แล้วอยากเห็นทำไมอ่ะ
หน้าหล่อ
อ่ะเห็นยัง
หล่อปะล่ะ
เฮียหน้าแก่ <laughs> หน้าโคตรเถ่าอ่ะ
อาจไปหมดแล้วแล้วหนูรักพี่ไหม
แล้ว ดู
ไอ้เหี้ยนี่บูลลี่นะไอ้เหี้ยนี่บูลลี่นะต้องด่าเนี่ย เดี๋ยวเอาแม่งจริง
เอามัน
เอามึงอ่ะ ไอ้นรก
แล้ว มึงเป็นเฮียอะไรอ่ะ แล้วมึงเป็นเฮียอะไร
ไม่แล้วหนูจะวิ่งไปไหนนี่
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนูกินยายัง ฮะ กินยายัง
ทำไมอ่ะ
โคตรจะบื้อ
เราดูไม่ปกติเหรอนาย แล้วมึงเป็นเฮียอะไรมึงไม่นอนเนี่ยไอสัตว์กูกระโดดไม่ได้
น่าจะเป็นนาย จะเรียก สรุปจะเรียกกูป้าจะเรียกอะไร
มึงนอนดิ
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกู ไอ้เหี้ย
กูกระโดดไม่ได้ไอสัตว์
อ่ะ เอาเข้าไป
นอนนอน นอน
ไม่ง่วง
คำนี้คุ้นๆนะแก โอ้ยมันปวดนิ้วเนี่ยกดชิปเนี่ย
เดี๋ยวดิหาอยู่
ทับอีสลีเป็นปะ
ไม่จะหาท่า
โอ้ย สัตว์เอ้ย พามึงข้ามหมกป่าแน่
ต้องกลัวเหรอ
กลัวไหมเราเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็ชะโงกดูไง
จะโง่รู้เหี้ยอะไรอ่ะ
ชะโงกดูว่าหนูพาพี่ไปไหนเอ้ยพาป้าไปไหน
เฮ้ยมึงสับสนกับตัวเองนึกไงวะป้า เนี่ยเอ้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 ยใจเย็นน้องหลังพี่
หน้าทิ่มซะ
อ่ะ
หนูเป็นไรของหนูนี่
แล้วป้าเป็นควยอะไรอ่ะ
อ่าเดี๋ยวกูเคกูอัดไว้แล้ว
ก็มาดิ คือกูต้องกลัวเหรอถามว่าต้องกลัวเหรอ
แล้ว หนูรักพี่ไหม
ไม่
ถ้าหนูรักป้าไหม
ถ้าจะรักถ้ารักป้ารักหมาดีกว่าจริง
โอเคโอเค
จุ๊บแก้มหมาด้วย
โอเคไม่เป็นไร
จุ๊บปากหมาด้วยแค่นั้นเอง
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรอุ้ยแล้วกูเปิดวงกว้างไอ้เหี้ย เก็บไว้ตีเล่นๆนะ ล่าสุดพากูลงน้ำ
<laughs> ถ้ามึงเป็นที่อะไรไม่พอใจก็มาเปิดกู ท้องฟ้ามีรูปหัวใจรูปอะไรอีกนะ อ๋อ รูปผีไง
เดี๋ยวเอาแม่งจริง โง่ โง่ตายซื่อตาย
กูโง่เดี๋ยวมึงก็ตายเดี๋ยวมึงก็ตาย
ตาย
เดี๋ยวมึงก็ตายแก่ เฮ้ย
มานี่มานี่อุ้ย พี่มีอะไรบอกอุ้ย อุ้ย หนูอยากโดนหมัดพุ่งใช่ไหม หนูอยากโดนหมัดพุ่ง หนูอยากโดนหมัดพุ่งใช่ไหม นี่นี่ อุ้ย อุ้ยนี่นี่หมัดพุ่ง
โอ้ยทุกคนดูนะคะ
หมัดพุ่ง
ไอ้แก่นี่มันใช้มาโค
หมัดพุ่งไม่ใช่มาโคหมัดพุ่งไงพุ่งไหมพุ่งไหมสวน สวนไอ้บื้อ ไอ้บื้อสวน
อ๋อหมัดเอ็กเหรอ
ไม่ใช่หมัดเอ็ก มันหมัดพุ่งนี่นี่
พุ่งคุยเลยแก่